เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผมนี่ไงมาถึงก็รับเพชรให้ดูเลยว่ามันได้เพชรมา 5 เม็ดวันนี้นะครับ <laughs> นะก็วันนี้จะมาทำการโชว์ตัวละครของโกฮัง Greatsaiyaman ที่เพิ่งได้รับการ EZA ไปนั่นเองนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวละครตัวฟรีที่สามารถได้มาจากอีเวนต์ของ Story Event อันหนึ่งนะครับผม ซึ่งด่าน EZA เนี่ยมันจะเป็นด่านที่ต้องปลดล็อกก่อนนะครับสำหรับวิธีการปลดล็อกด่าน EZA Area ของเจ้าโกฮัง Greatsaiyaman นะก็คือด่านนี้นะครับด่านนี้เลย นะด่าน EZA Area เนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่ กิจกรรม Worldwide ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่ามันเพิ่มด่านใหม่เข้ามา 2 ด่าน ก็คือด่าน EZA ของโกฮัง Greatsaiyaman แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวละครตัวฟรีของ 2 เหม่ง 2 โลนตัวนี้นะครับมันก็จะเพิ่มด่านมา 2 ด่านนะทำให้สามารถฟาร์มเหรียญได้มากขึ้น 2 ตัวนะครับผมนะซึ่งก็ สำหรับวิธีการปลดล็อกด่านนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้เผื่อใครเป็นคนเล่นใหม่นะครับจะได้สามารถรู้ได้ว่ามันเปิดด่านนี้ยังไงนะครับสำหรับวิธีการปลดล็อกด่าน EZA Area นะครับคุณต้องผ่านด่าน Event Story อันนี้ก่อนนะครับ3ด่าน 3 ด่านนี้นะครับจากภาคบูซาก้า1ก็คืออีเวนต์นี้เลยเล่นให้ผ่านทุกด่านนะครับทุกด่านทุกความยากนะครับผ่านให้หมดด่านนี้1แล้วก็ด่าน2คือด่านนี้เหมือนกันนะครับทุกด่านทุกความยาก2ด่านใช่ไหม มีอีกด่านหนึ่งนะมีอีกด่านหนึ่ง <laughs> ด่านที่3คือด่านนี้นะครับผมเหมือนเดิมทุกด่านทุกความยากพอผ่านครบเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกด่าน EZA Area ของเจ้า ที่ผมบอกไปได้ก็คือด่านนี้นะครับ เท่านี้คุณก็สามารถเอามา เก็บเหรียญ EZA เนี่ยเพื่อเป็นการอัพขั้นเป็นร่าง EZA ได้นะครับผมนะส่วนตัวมันเองเนี่ยก็สามารถหาได้จากอีเวนต์นี้เลยนะครับอีเวนต์ของ World Tournament Reborn นะครับด่านที่1นะก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่าง TUR ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือหน้าตา stat ของเจ้าตัวฟรี Greatsaiyaman EZA นะครับ HP 10,000 นะครับผม ATK 13,000 ผมถือได้ว่า ATK นี่ stat สวยนะเกือบหลัก 14,000 15,000 เลยก็ถือว่าเป็น stat ที่ดูดีสำหรับตัวละครสายฟรีมากๆนะครับ Defense 8,800 นะครับผมอันนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับตัวผมเองเนี่ยผมใส่เป็นบวก ATK 500 มาจาก Skill Off นะครับถ้าใครไม่ได้ใส่นะเรื่องของ ATK มันจะอยู่ประมาณหลัก 13,400 นะครับผมตรงนี้ ก็เผื่อใครงงนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับเวลามันเปลี่ยนร่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนร่างทันทีเลยแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยคือเปิดมาก็จะเปลี่ยนร่างเลยอันนั้นคือร่างแรกเนี่ยไอ้ร่างโกฮัง High School เนี่ยครับเราจะไม่ได้เห็นในเกมจริงแน่นอนนะครับเห็นแค่รูปภาพเฉยๆเพราะว่าเล่นจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นร่าง Greatsaiyaman ทันทีเลยเวลาโผล่ออกมานะครับดังนั้นก็คือเรื่องของร่างแรกก็ช่างมันนะครับไปดูความสามารถในร่าง Greatsaiyaman ดีกว่านะฮะตรงนี้ มา เอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับ เป็นการโจมตีแบบ Supreme Damage นะครับผมเพิ่ม ATK Defense 1 turn แบบ 30% นะครับ แล้วก็สามารถ ลด ATK Defense ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ไม้ตายให้ดูดี ส่วน skill passive นะครับ passive นี่คือเปิดมามี ATK Defense ให้เลย 158% ตั้งต้น ถือว่าสูงเลย แล้วก็จะมีโอกาสในการ cri พร้อมกับโอกาสในการหลบเพิ่ม 18% นะครับ แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย คือเปิดมาก็สามารถได้มาเลยนะครับ เปิดมาก็หลบได้เลย แล้วก็ critical ได้เลย แต่ว่าเป็นแค่โอกาสแบบ 18% เท่านั้นนะครับ แค่ 18%ไม่ได้เยอะมากมายนะตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะได้คีบวก 5 นะครับ พร้อมกับ ATK Defense เพิ่มอีก 58% นะครับ เมื่อทำการโจมตีใส่ตัวละครฝ่ายวายร้ายนะครับ ฝ่าย Extreme Class นั่นแหละฮะ โจมตีใส่ฝ่ายวายร้ายปุ๊บจะบวกคีเพิ่ม 5 คีแล้วก็ถึกขึ้นแรงขึ้นไปอีก 58% ด้วยกัน ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า anti ฝ่ายตัวร้ายมากๆ ก็ตามคอนเซ็ปต์ตัวละครเลยนะครับ เป็นฮีโร่แห่งความยุติธรรมนั่นเอง Greatsaiyaman นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะได้ buff Reduce Damage เพิ่ม 28% นะครับ buff ในการป้องกัน damage นั่นเองนะครับ สามารถกัน damage เพิ่ม 28% เมื่อมีตัวละครใน cat ของ Baby Girl หรือว่า cat ของ Youth เนี่ยใน turn เดียวกันนะครับ จะสามารถป้องกันได้นะครับผมนะแล้วก็กลับกันถ้าเกิดว่าโกฮังเนี่ยมันเจอตัวละครฝ่ายของตรงข้ามเนี่ยอยู่ใน cat ของผู้หญิงแล้วก็ cat ของเด็กเนี่ยมันจะได้ buff นะครับในการกัน damage เพิ่มอีก 30% แต่ถ้าว่ามันจะเสีย โอกาสในการโจมตีไม้ตายไปก็คือโดน seal ไม้ตายนะครับไม่สามารถโจมตีไม้ตายได้นะครับก็คือว่าเจอฝ่ายตรงข้ามนะครับเป็นเด็กกับผู้หญิงเนี่ย มันจะใส่ไม้ตายไม่ได้แต่ว่าจะถึกขึ้นนะครับก็คือเป็นข้อดีและก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันนะตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเจอเด็กหรือว่าผู้หญิงในฝ่ายเดียวกันก็จะไม่ได้อ่อนลงกลับกันคือเก่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ buff กัน damage เพิ่ม 28% ก็จะสามารถป้องกันได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับเก่ง เก่งกับพวกฝ่ายวายร้ายซะมากกว่า เจอตัวดีไม่น่าไหวนะ เจอด่านพวก Legend โกคูก็ไม่น่าจะไปได้รอดเท่าไหร่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่เล่นเฉพาะงานจริงๆแหละนะครับส่วนเรื่องของลิงก์นี่ผมก็อัพมาอยู่บ้างนะประมาณเวล5เวล6นะครับเวล5ถึงเวล7เลยก็ช่วงกลางๆนะครับไม่ได้ลิงก์ต่ำมากนะครับผมก็ประมาณกลางๆเนาะตรงนี้นะครับส่วน cat เนี่ยมีอยู่ประมาณ7 cat นะครับ cat หลักที่ผมแนะนำให้เขาเล่นก็คือ cat ของ Defender of Justice เพราะว่าเหมาะกับเขาสุดแล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือมันมีวีเดียวไงมันเลยสามารถเอามา combo กับเจ้า ตัวละครตัวนี้ได้เพราะว่าเป็นผู้หญิงด้วยก็เลยสามารถทำให้โกฮังเนี่ยเก่งขึ้นได้จาก passive skill ของมันเองนะครับผมนะ ก็จะมาลอง test ในทีมของ Saving Ball นะครับในด่านของ EXSBR นั่นเองว่ามันจะไปได้รอดหรือเปล่าสำหรับเจ้าโกฮังเกสแมนตัวละครตัวนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วงั้นก็โอเคไปลุยได้
โอเคนะฮะเรามาลอง test ในด่าน SBR ดีกว่าว่ามันจะไปได้ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นด่าน EX SBR ด้วยนะ ไม่ใช่ SBR ธรรมดานะครับก็จะมีความยากที่เอาเรื่องเลยพอตัวระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็จะมา test ในทีมของ Cybing Ball นะครับ Cybing Ball เพียวๆเลยนะครับผมอะไรอย่างนี้ก็จะมีตัวละครอย่างโกเทนเด็ก1ตัวแล้วก็18 1ตัวตัวนี้นะครับที่จะทำให้ passive ของเจ้า Greatsaiyaman เนี่ยสามารถทำงานได้ก็คือ passive ในการป้องกัน damage นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้โกฮัง Greatsaiyaman ยังไม่ได้โผล่ออกมานะครับไปโผล่มาถึง3นู่นเลยฮะแม่งไปสักไกลเลย ซึ่งผมจะมา test แค่ในด่าน SBR แค่ด่านเดียวนะครับเพราะว่าด่าน SBR ถ้าเล่นไหวด่านเกมยาวก็เล่นไหวนะครับเพราะว่าตัวมันเองไม่ได้มีความสามารถในการ stack ATK Defense อะไรได้นะก็คือเก่งยังไงก็เก่งงั้นไปเลยตั้งแต่ turn แรกนะครับผม ดังนั้นคือถึงแม้ damage ใน SBR จะเท่าไหร่เนี่ยในเกมยาวก็ทำได้เช่นกันนะครับผม โอเคโกเทนติดเบิ้ลเข้าไปกระทิงแดงตายห่าไปแล้วฮะซึ่งเดี๋ยว turn หน้าจะได้เห็นผลกันนะครับว่าโกฮัง Greatsaiyaman เนี่ยจะเก่งได้ขนาดไหนนะ มาดูกันทั้งในแง่ damage แล้วก็แง่ป้องกันเลยดีกว่านะครับผม เกือบตายเองแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มาแล้วนะครับโผล่ปุ๊บเปลี่ยนร่างทันทีเลยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่า แอนิเมชันในการเปลี่ยนร่างก็ถือว่าดูสวยงามเหมือนกันนะ เป็นตัวฟรีที่มีภาพแอนิเมชันที่ดูสวยเหมือนกันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ turn นี้นะครับโกฮัง Greatsaiyaman เนี่ยสามารถได้ buff กัน damage เพิ่มด้วยนะจากที่มี 18 อยู่ใน turn เดียวกันนะครับทำให้โกฮัง Greatsaiyaman เนี่ยสามารถไปรับตีนได้เลยสบายๆนะครับ defense มาตั้งต้นที่เท่าไหร่ defense ตั้งต้นที่หลัก 120,000 นะครับผม ถือว่าดูดีมากนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลามันเจอตัวละครฝ่ายวายร้ายอ่ะมันจะได้ ATK Defense เพิ่มไปด้วยนะครับหลังจากตีไม้ตายไปแล้วนะ จะได้ Defense เพิ่มจาก passive ประมาณ 58% แล้วก็จากเอฟเฟกต์ไม้ตายอีก 30% ดังนั้นคือ หลังที่มันโจมตีไม้ตายไปแล้วอ่ะมันจะถือขึ้นแบบมาโคตรเยอะหลายเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะดังนั้นผมมองว่ามันน่าสนใจดีนะครับผมตรงนี้ซึ่งถ้าเรามองจากที่เราคิดเอาเองก็น่า defense ขึ้นหลัก 200,000 ได้นะเพราะว่าเตเสร็จนี่คือมันได้ defense เพิ่มประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 100% เลยนะมันจะถือขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเค ผมจะตีใส่ ไอ้เจ้านี้แล้วกันนะตัวเขียวแล้วกันกินนิวใส่เข้าไป ชึบ ปั๊บ ก็ตัวของ Greatsaiyaman เนี่ยอย่าลืมว่ามันสามารถลด ATK Defense ฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตีเบาลงไปอีกด้วยนะถือว่าดีมากๆนะครับผมโอเค มา ผมจะลองไม่ใช้ item แล้วกันว่าเวลาไม่ใช้ item เนี่ยมันจะแท้งไหวไหมแต่ถามว่ามีสิทธิ์ตายไหมมีสิทธิ์ตายเหมือนกันนะเนี่ย มันมีสิทธิ์ตายนะ <laughs> ลองดูก่อนไหม ผมแค่อยากลองดูว่าเวลามันอยู่เงี้ยจริงๆเนี่ยมันจะแทงได้ดีขนาดไหนถ้าตายก็ช่างมันนะครับมา Damage อยู่ที่เท่าไหร่มาดูกัน3 ล้านเอ้ยนี่ตัวฟรีเนี่ย ถือว่าไกลกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยอะเตะไปทีนึงติดเบิ้ลเป็น3 ล้าน 2ดูดิ เบิ้ลนี่คือถ้ายิ่งเบิ้ลยิ่งถึกเข้าไปใหญ่ด้วยนะยิ่งถึกยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ด้วยนะครับ ตายไปแล้ว1ตัวนะผมตีไม่เข้าเลยไม้ตายเข้ามา ไม่เข้า ไม่ถึงหลักแสนไม้ตายมาไม่ถึงหลักแสนเอ้ย อย่าลืมนะครับว่านี่คือด่าน EXSBR นะครับผมเอาตายหาเลยกูนะครับอันนี้คือด่าน EXSBR นะ เมื่อกี้คือโกฮังเกเซียแมนเนี่ยโดนใส่เข้ามา damage ไม่ถึงหลักแสนด้วยนะ เพราะว่าจะบอกว่า damage หลักแสนใน SBR เนี่ยถือว่าเป็น damage ที่แบบว่าพื้นฐานโคตรๆแบบเป็นขั้นต่ำที่จะโดนเลย นะแต่นี่คือมันโดนมาไม่ถึงแสนเนี่ยซ้ำประมาณ 98,000 ก็ถือว่ารับได้ดีนะเจ๋งดีเหมือนกันถือว่าพอแทงได้เลย เพราะว่านี้ผมไม่ได้ใช้ item ช่วยด้วยนะครับผม แต่ถ้าตอนแรกเราไม่ได้ติดเบิ้ลไม้ตายก็คงจะโดนมาแรงกว่าเมื่อกี้นะครับผมนะเพราะว่าเมื่อกี้ได้ติดเบิ้ลเลยบวก defense เพิ่มอีก 30% ไปด้วยนะก็เลยถึกเลยทีนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเล่นใหม่แล้วกันเมื่อกี้ตายไปละแต่ถือว่าได้โชว์นะว่ามันแทงได้ดีขนาดไหนถือว่าโอเคเลยนะครับ คราวนี้ครับมาลองดูดีกว่าว่าเวลาโกฮังเกเซียแมนเนี่ยไม่ได้มีตัวละครภายใน turn เป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กเนี่ยมันจะมีการป้องกันที่ดีขนาดไหน แต่เมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะทั้งแง่ damage กับแง่ป้องกันเนี่ยถ้าเราแบบตรงจังหวะเงื่อนไขมันครบเนี่ยเงื่อนไขในการป้องกันสามารถทำได้อะไรเงี้ยโอ้โหถือว่าเก่งมากๆระดับหนึ่งในสำหรับตัวละครสายฟรีนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครตัวฟรีที่ค่อนข้างจะเก่งระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าต้องทำเงื่อนไขให้ครบนะครับมันไม่ได้เก่งมาแต่เกิดอะต้องหาจังหวะของทีมด้วยส่วนหนึ่งเลยต้องจัดทีมให้ดีต่อมันเองด้วยแล้วก็เล่นให้ถูกด่านด้วยนะเพราะว่าตัวมันเองมันจะไม่เก่งเลยในด่านตัวละครตัวดีนะครับเจอฝ่ายตัวดีนี่คือจะเบาลงด้วยแล้วก็ถึกน้อยลงด้วยนะครับมันเหมาะกับการเล่นในด่านวายร้ายมากกว่าก็เป็นตัวละครที่เล่นได้แค่บางด่านนะครับไม่สามารถไปทั่วทุกด่านได้นะตรงนี้นะครับผม ก็มา รอบนี้เสียดายที่ว่าลิงก์ไม่ดีเลยอะไม่ได้เลยนะลิงก์เนี่ยไม่ดีเลยฮะ ไม่เป็นไรมา แบบนี้ ผมจะขอใช้ item ดีกว่าเพราะว่าดูทรงคงไม่น่ารอดเท่าไหร่นะใช้ไปก่อนเลยครับ ในอันนี้คือโดนแรงแน่นอนตรงนี้ โอเค defense 110,000นะครับแบบว่า ไม่มีลิงก์กับใครเลยมีค่า support ของ17อย่างเดียวก็ถือว่าพอโอเคแหละโดนดักหน้าเข้ามานะครับชึบไม่เข้าเพราะว่ามี item ช่วยอยู่ damage 1.8 ล้านนะ อันนี้คือลิงก์ไม่ทำงานเลยนะครับผมมันยังถือว่าดูดีอยู่นะ 1.8 ล้านก็พอโอเค ใส่เข้ามาเลย หลบได้ หลบไหมอีกรอบนึงไม่หลบครับผม160,000คือความสามารถในการหลบมันเป็นโอกาสแค่ 18% นะทั้งหลบทั้งโอกาสในการคีย์เป็นโอกาสประมาณ 18% คือ มันจะหลบไม่บ่อยอยู่แล้วนะครับเข้าใจด้วยว่ามันจะหลบไม่บ่อยแต่ว่า มันคือแบบมันมีสิทธิ์ในการหลบอ่ะ มันจังหวะมันอยากจะหลบมันก็หลบให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ครับหลบให้เลยไม้ตาย แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่หลบหรอกเพราะว่าโอกาสหลบมันน้อยมากๆมันน้อยกว่า medium chance ด้วยซ้ำนะครับขนาด high chance ยังติดบ้างไม่ติดบ้างเลยอันนี้แค่แบบ อันนี้ประมาณ 18% มันถือว่าโอกาสมันน้อยมากๆเลยนะครับแต่ก็มีก็ถือว่าดีแหละดีกว่าไม่ได้มีอะไรเลยไงยังพอสามารถที่จะมีโอกาสในการหลบได้นิดหน่อยก็พอโอเคแล้วนะครับเทอนี้ก็น่าจะสบายหน่อยนะฮะเหลือแค่ตัวเขียวตัวเดียวตรงนี้ เดี๋ยวให้เราจะให้โกฮังเกลเซียแมนทำการปิดฉากเอานะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดเบิ้ลบ่อยก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าได้ปะรู้สึก ลิงก์กับเพื่อนไม่ดีอีกแล้วฮะเพราะว่าเหมือนเดิมเหมือน turn เมื่อกี้เป๊ะๆเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> ลิงก์ไม่ได้เลยฮะโอ้โหเสียดายคือหนึ่งสิ่งที่เป็นข้อเสียก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องลิงก์ก็ซ้ำเนี่ย ลิงก์ไม่ใช่ว่าลิงก์ไม่ดีนะแต่ว่า มันหาคู่ลิงก์ได้ค่อนข้างจะ ยากพอตัวเหมือนกันนะครับเป็นลิงก์เฉพาะตัวละครเนี่ยอย่างลิงก์ Hero of Justice อย่างเงี้ยมีแค่พวก Greatsaiyaman อย่างเดียวนะครับผมอันนี้นะฮะต้องไปหาคู่ลิงก์แบบว่า บางเฉพาะตัวละครจริงๆนะครับผมอย่างลิงก์กับโกฮังไฮสคูลอย่างเงี้ยพอไปได้นะพอโอเคเลยเพราะว่าอันนี้มันสามารถซับให้กันได้ด้วยนะครับ นั่นแหละ คือมันหาคู่ลิงก์ได้อะแต่ว่ามันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะเอาง่ายๆนะซึ่งลิงก์ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะกลางๆนะครับไม่ดีไม่แย่นะครับผม ไป อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือมันโจมตีไม้ตายได้ง่ายนะ เพราะว่าเวลาเจอตัวละครฝ่ายไวรัสจะได้คีบวก5คีด้วย ตอนทำการโจมตีนะครับผม ก็ง่ายคือเหมือนกับตัวละคร5ปีแหละคือเวลาโจมตีได้คีเพิ่มไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโจมตีเสร็จได้คีเพิ่มบวก3คีแต่ว่านี้คือเป็นบวกคี5คีอะไรไง และเป็นตัวละครธรรมดาได้ไงครับ ไม่ได้มีแม้ตายใหญ่อะไรนะคือได้แม้ตายโคตรง่ายเลยตรงนี้ได้ง่ายมากๆโอเคมา เกสยาแมน1,800,000 damage เท่าเดิมเลย <laughs> 1,800,000นี่คือเหมือนจะตอนยังไม่ได้ EC ก็สามารถทำได้นะ แต่นี่คือไม่ได้มีลิงก์เลยนะฮะ ทีไปรอบหนึ่งติดเบิ้ลตายไหมตายเลยนะครับถือว่าดีนะ ผมว่าตัวมันเองนี่คือควรค่าแก่การอัพเบิลหรือเปล่า อัพเบิลนำมันจะดีต่อตัวมันเองก็จริงแต่ว่าผมว่าโอกาสคีมันจะน้อยเหมือนกันนะ คีแค่จาก passive มันยังน้อยเกินไปอ่ะ เพราะบางจังหวะเราต้องหวังพึ่งคีจริงๆในการทำให้บอสตายไวๆขึ้นนะครับผมแต่ไม่รู้สิตัวมันเองก็มี critical ให้อยู่แล้วอ่ะแต่โอกาสคีมันน้อยไปหน่อยครับ ถ้าเขาเปลี่ยนจากโอกาสคีแค่ 18% เป็นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้มันจะพอให้อภัยได้จริงๆนะครับผม มันก็คงต้องอัพเบิลนำแหละครับตัวละครตรงนี้นะครับจะได้มีผลดีสูงสุดต่อตัวมันเองอยู่แล้วตรงนี้นะครับ ยิ่งเบิ้ลก็ยิ่งเก่งไงยิ่งตีแรงขึ้นไปด้วยยิ่ง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามตีเบาไปด้วยนะครับยังไงก็อัพเบิลนำน่าดีสุดแล้วมั้งตรงนี้รู้สึกนะครับ เพราะว่าติดเบิ้ลก็คือมีโอกาสตีคีใหม่รอบ2อะไรอย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์ในการตี critical ได้เหมือนกันแหละ มาครับมาแล้วโกฮัง high school เบนเทนแปลงร่าง เฮนชิน ท่าแม่งยังเฮย มึงไอโกฮังสุดเท่จากภาคเซลนี่คือมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยฮะ ภาคโตมานี่กลายเป็นคนแปลงร่างเฉยเลยฮะโอเคมา รอบนี้ถือว่าดีหน่อยเพราะว่าจะมีลิงก์กับ high school โกฮังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าจะได้โชว์แล้วแหละตรงนี้นะครับมีลิงก์ทำงานด้วยกัน3ลิงก์นะครับลิงก์หลักคือลิงก์ของ Hero of Justice ลิงก์นี้เลยนะครับสำคัญมากเป็นลิงก์ damage หลักของพวก Greatsaiyaman เลยนะครับผมDefense 120,000นะครับตีเสร็จถือขึ้นประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงถือขึ้นแน่ๆแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่า turn นี้นะครับเราไม่ได้มี damage reduction นะครับเพราะว่าตัวอย่างผู้หญิงกับพวกตัวอย่างพวกเด็กๆเนี่ย ไม่ได้อยู่ใน turn นี้นะครับทำให้โกฮังไม่สามารถได้ buff ป้องกัน damage ได้ก็เวลาใช้ก็พยายาม คิดก่อนแล้วกันเรื่องตรงนี้นะครับพยายามดูก่อนว่า passive ในการแท้งเนี่ยทำงานได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ อันนี้จะเป็นการ tank แบบ pure ๆจากตัวเลข defense นะครับไม่ได้มี buff กัน damage มาคอยช่วยนะครับดูซิว่ามันจะแท้งได้ดีขนาดไหนนะครับแต่คิดว่ามันคงไม่ดีมากว่ะ <laughs> ซึ่งตรงนี้ผมตีใส่คาเบะไปแล้วครับตีใส่คาเบะนี่คือมันจะไม่ได้ผลในการบวก ATK Defense เพิ่มนะเพราะว่าคาเบะเป็นตัวละครตัวดีไงเป็น super class นะครับทำให้โกฮังเนี่ย ไม่สามารถตีแรงกับ defense เด้งขึ้นได้นะก็ว่ะ แล้วกูก็รู้กูจะตีใส่คาเบะทำไมวะเนี่ย ช่างมันครับถือว่าได้โชว์ไปว่าเวลาตีใส่ละครฝ่ายตัวดีเนี่ยมันจะเป็นยังไง <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นการแถที่โคตรจะมีประโยชน์มากๆเลยนะกูเนี่ย คือตัวมันเองอ่ะเจอตัวละครตัวร้ายแต่ถ้าไม่ตีตัวร้ายมันก็ไม่ได้ buff นะอันเนี้ย มันต้องตีแต่ตัวละครตัวร้ายเท่านั้นด้วยนะ คือแค่เจอหน้าไม่ได้นะครับผมนั่นสิ นี่ก็คงเป็นข้อเสียจริงๆเพราะว่ามันเจาะจงตัวร้ายมากๆเลยคือเจอตัวร้ายเนี่ยยังไม่ได้มีผลอะไรเพิ่มนะครับต้องตีไปก่อนถึงสามารถได้ผลเพิ่มแม่งแบบโคตรฟิกเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนผมขอใช้ item ก่อนแล้วกันดูทรงคงไม่น่าไหวนะครับ เพราะว่า turn นี้นี่คือโกฮังไม่สามารถได้ defense เพิ่มจากการโจมตีไปแล้วนะ มันจะได้ผลแค่จากเอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับที่เพิ่มแค่มา defense ประมาณ 30% เท่านั้น ตรงนี้ก็ประมาณนี้อ่ะติดเบิ้ล เมื่อกี้ damage 2.1 ล้านนะครับ2.1 ล้านนี่คือตีใส่ตัวละครฝ่าย super class นะก็ถือว่ายังโอเคนะ ยังทำ damage หลัก2ล้านได้ ก็ไม่ได้แย่นะครับจริงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าตีใส่ตัวละครฝ่ายวายร้ายเนี่ยฝ่าย Extreme Class ก็น่าจะขึ้นประมาณหลัก2.8 ล้านได้แหละอย่างงี้เกือบ3ล้านเลยนะครับผม ผมก็เรียกได้ว่า damage นี่คือ ถือว่ายังดูดีนะไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่เนี่ยดูดีเหมือนกันนะ ตัวมันเองมันเก่งก็จริงแต่ว่ามันเก่งตามจังหวะ ต้องจัดจังหวะให้ดีก่อนนะครับจัดทีมให้ดีเจอด่านให้ถูกนะครับจังหวะต้องมาด้วยนะถึงสามารถแทงได้อะไรได้นะครับผม คือเข้ามาต้องมาจัด turn เองว่า turn เนี่ยมีตัวละครผู้หญิงไหมมีตัวละครเด็กไหมถึงสามารถแทงได้ต้องให้มันมาจัด turn กันเองก่อนนะครับถึงสามารถทำ passive ในการป้องกันเพิ่มได้อะไรอย่างนี้เนี่ยอันเนี้ยสามารถได้ passive ในการป้องกันแล้วเพราะว่ามี18มาคอยยืนคู่ด้วยกันนะครับผมแต่ว่าแม่งโดนดักหน้าด้วยไงประเด็นเอาจริงตัวละครตัวนี้นี่คือไม่ควรไปโดนดักหน้านะเพราะว่า defense เนี่ยเขาจะได้มาทั้งหมดเลยก็คือได้มาหลังจากโจมตีไม้ตายไปแล้วแต่ว่าถ้ายังไม่ได้โจมตีไม้ตายเนี่ยมันจะ defense เท่าเดิมจากตอนตั้งต้นมาให้เลยก็คือประมาณหลัก 100,000 เท่านั้นนะครับถือว่ายังน้อยอยู่ดีนะ มันจะดีกว่านี้หรือเปล่าถ้าหากว่ามันโจมตีไม้ตายไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม ควรตีไปก่อนแล้วค่อยไปแทงมากกว่าแต่ไม่เป็นไรครับคลิปนี้คือคลิปโชว์ของเขาเองก็ให้เขาโชว์ไปว่า เวลาโดนดักหน้าเนี่ยจะโดนแรงขนาดไหนนะครับมา <laughs> ตายป่าวะเนี่ย ไม่น่าตายหรอกหลบหนึ่งที เตะเข้ามาชึบ 5,000 damage นะ ตัวแพ้ทางสีใส่เข้ามา 37,000 นะครับผม อันนี้คือโดนดักหน้านะ ผมว่าไม่เลวนะครับ ตัวที่มันไม่ได้ชนะทางสีเราครับตีเข้ามาแค่หลัก 5,000 ส่วนตัวที่มันชนะทางสีเราตีเข้ามาหลัก 37,000 แล้วนี้คือตีเข้ามาดักหน้าด้วยนะตีมาดักหน้าด้วยนะครับผม ถ้ามันตีมาหลังจากที่เราโจมตีมาตายไปแล้วนี่คือมันจะตีไม่เข้าเลยเอาง่ายๆมันจะตีไม่เข้าเลย damage ธรรมดานี่คือรับได้สบายอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่า damage ไม้ตายนี่คือไม่แน่ใจว่าจะโดนมาแรงขนาดไหน แต่ถ้าที่ผมดูมาก็คงจะโดนมาเบากว่าชาวบ้านเยอะเลยนะครับเพราะว่ามี buff กัน damage มาให้ไงแล้วก็ defense ประมาณหลักเกือบ 200,000 ด้วยซ้ำอ่ะก็เลยน่าจะพอไหวเลยอ่ะโอเคมากๆตรงนี้ นะครับ ซึ่งถ้าใครกำลังขาดจิ๊กซอว์ในการผ่านด่าน SBR เกี่ยวกับพวกฝ่ายไวร้ายนะครับแบบว่าเจอศัตรูฝ่ายไวร้ายเยอะๆเนี่ยคุณก็สามารถใช้โกฮัง Greatsaiyaman ตัวละครตัวนี้เนี่ยไปลองเล่นได้เพราะว่าถ้าที่ผมเล่นมาก็ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าเล่นได้โอเคเลยแหละ damage อยู่ในเกมนี้ค่อนข้างจะใช้ได้เลย damage ก็จะพอได้นะครับแล้วก็ป้องกันนี่คือต้องทำให้ครบเงื่อนไขก่อนถึงสามารถไปแทงได้นะครับผมสามารถ damage มีป้องกันพอโอเคนะครับ debuff ก็ debuff ได้ด้วยนะครับไม้ตายก็ได้ง่ายด้วยผมว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้เทพไปก่อนเลย ไม่งั้นนี่คือโดนโลเซ่ดักหน้าเข้ามานี่ไม่น่าเหลือรอดอะไรทั้งนั้นนะครับผม ถ้าไม่ใช้เทพนี่คือไม่แน่ใจว่าโลเซ่จะดักหน้าเข้ามาหรือเปล่าถ้าโดนดักหน้าเข้ามานะ ไม่เหลือซากศพแน่นอน นั่นไงแม่งดักหน้าจริงด้วยอะฮะหลบไหม ไม่หลบ 300,000 โอ้เชิดโอ้โห จะบ้าตาย <laughs> เกือบตายเกือบตายเลยกู damage 2,500,000 นะ โอเคติดเบิ้ลไป 2,600,000 นะฮะ ถือว่าเป็นการ debuff ไปนะครับผม double หักลบ ATK เข้าไป หลบ1ไม่หลบ1ตีไม่เข้าแล้วสบายใจได้ สบายใจบ้าอะไรเหลือนิดเดียว เหลือแค่ 41,000นี่ฮะ รอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ด้านหลังตรงโกฮังกับโกเทนไม่น่ารอดนะ ก็คงจบคลิปประมาณนี้แหละครับผมไม่น่ารอดตรงช่องด้านหลังเท่าไหร่ผมว่า <laughs> นะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งเลยแหละ แต่ว่า มันเก่งแค่บางด่านนะครับ เก่งกับพวกตัวละครตัวร้ายนะครับ เงื่อนไขมันเยอะไปหน่อย เงื่อนไขในการทำมันเยอะไปหน่อยนะครับผมมันแบบ มันไม่ได้เปิดมาแล้วเก่งแต่เกิดเลยเหมือนพวกตัวละคร6ปีอะไรอย่างนั้น เราก็ต้องเป็นคนที่คอยจัดจังหวะในทีมเราเองนะครับ ว่าเธอเนี้ยต้องทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามหาพวกเด็กๆไปยืนคู่กับ Greatsaiyaman จะได้ทำให้ Greatsaiyaman มันเก่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยนะครับ damage ก็มีได้นะครับ ป้องกันก็โอเค debuff ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครกำลังขาดตัวละครเอาไว้ช่วยในด่าน SBR เนี่ย อันนี้สามารถช่วยได้จริงๆ ไม่เลวร้ายอะไรเลย งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากสอบถาม ก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยนะครับ ผมจะคอยตอบให้ตลอดทั้งในแฟนเพจเฟซแล้วก็ในคอมเมนต์ของช่อง YouTube เลยนะครับ งั้นก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ บาย